สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้พาไปเมืองปูยักษ์ค่ะ ปูยักษ์ ที่ตลาดในเมือง ออคแลนด์ซิตี้ค่ะ ก็ชื่อว่า ออคแลนด์ซีฟู้ดมาร์เก็ตค่ะพี่น้อง ค่ะ เมืองปูมีแต่ตัวใหญ่ๆ ได้แต่มองราคาแพงมากค่ะพี่น้อง ตัวหนึ่งเนี่ยประมาณ 2 กิโลกว่า 3 กิโลค่ะ คิดว่า เขาก็อยู่ในน้ำเด้ค่ะ อยู่ในน้ำ นี่ค่ะ ราคาของเขา 29 ดอลต่อ 1 กิโลค่ะ ตัวหนึ่งก็ 2-3 กิโลแล้วคิดว่า ก็สิประมาณเกือบ 100 แล้วค่ะ เป็นประมาณนู้นแหละค่ะ ตัวหนึ่ง เอามาทำอาหารกินก็คงจะมีเนื้อไม่เท่าไหร่ค่ะ คิดว่านะคะ ขาแขนเขาก็คงจะนั่นนะ มีแต่กาบเนาะค่ะ อันนี้ปลาอะไรนะ ปลาอะไรนะคะ นี่เรียกไม่ถูก ปลาเข็มเหรอคะพี่น้อง ค่ะ <laughs> ใครรู้ <laughs> ชื่ออะไรเนาะเนี่ย ไม่ค่อยได้เรียกมันก็เลย อันนี้กั้งค่ะ โอ้ยเมืองเอาค่ะพี่น้อง เรียกว่าค่อยถูก ไม่ได้อยู่ใกล้ทะเล ไม่ค่อยได้กินด้วยอาหารไอตัวแปลกๆอย่างเงี้ยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะราคาของเขา คิน่าพะนะ ชื่อภาษาอังกฤษเขา อันนี้ crayfish เป็นกั้งเนาะ ค่ะ แล้วก็อันนี้หอยเชลล์เนาะ หอยเชลล์ แล้วก็หอยแมลงภู่ค่ะพี่น้อง แล้วก็เจ้าเปิดน้ำใส่งามๆ น่าฮักดีเนี่ยราคาค่ะ 9 ดอล 10 ดอลต่อกิโลหนึ่ง ส่วนตอนนี้ประมาณนี้แหละค่ะ 4 ดอลกว่า 5 ดอล นี่พวกปลาค่ะพี่น้อง ปลาก็มีหลายแบบอยู่ค่ะพี่น้อง ถ่ายมาให้เบิ่งว่าเขาเจ้าจัดจั่งใด เขาเจ้าแช่น้ำแข็งไว้เนาะ เป็นล็อกๆค่ะ ราคาก็แพงนะคะพี่น้อง เพราะว่าอยู่ในเมืองเนาะ location มันแพง ค่าเช่าที่มันแพงนะ เขาเจ้าก็ขายแพงไปนำค่ะ เก็บบรรยากาศร้านซีฟู้ดมาฝากค่ะพี่น้อง ค่ะ อันนี้ก็ปลาสแนปเปอร์ที่เราไปซื้อมาแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ เราซื้อเอาสองตัวค่ะ นี่ราคานี่ค่ะ เขาเจ้าลดให้ 20% ค่ะนะ สวยๆค่ะพี่น้อง นี่เขาเจ้าหยิบให้สองตัว ค่ะซื้อซีฟู้ดเรียบร้อยแล้วพวกเขาก็มานั่งดื่มเบียร์กันนิดนึงค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นร้านเบียร์ที่อยู่แบบข้างๆกันแหละค่ะ บ่ทันได้มีลูกค้าลูกค้าบ่ทันได้เลิกงานเนาะ หน้าหนาวเขาเจ้าสิมีไฟแบบนี้แหละค่ะ ไฟแก๊สเป็นจุดๆ แล้วก็ พวกที่มาดื่มช่วงหน้าหนาวเนาะก็นั่งอยู่ใกล้ๆนี้แหละค่ะ จุดไฟเป็นจุดๆแต่จะเห็นว่าไม่มีคนเยอะ คงจะยังไม่ค่ำเท่าไหร่ค่ะ บรรยากาศค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็ขอขอบคุณค่ะ เก็บบรรยากาศวันนี้ไปในเมืองไปซื้อ ปลา snapper เนาะมาค่ะสองตัวแล้วก็แวะ นั่งดื่มเบียร์ชิลๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เป็นวันนี้เป็นวันหยุดค่ะ ก็เลยไป เที่ยวในเมืองเนาะ ไปถ่าย บรรยากาศในเมืองมาให้ดูเนาะเนาะค่ะเนาะค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่กด sub ให้นะคะ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขและโชคดีนอนหลับฝันดีค่ะ อย่าลืมซื้อลอตเตอรี่บ้างนะคะ จะได้ถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ลาไปก่อน พ้อกันใหม่วิดีโอหน้าเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ บ๊ายบายจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Cheers.